โอ้ย โอ้ อ๋อ วันนี้บ้านรกจังฮะ ไหนดูซิมีอะไรกินบ้างนะ โอ้ย ไม่มีเลย โอ้ หนาวหรือเปล่า
ฉันสบายดีค่ะ อากาศแบบนี้เป็นเหมือนฤดูใบไม้ร่วงที่ยุนบันเลย
โอ้ อ๋อนี่ห้องน้ำน่ะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ที่แขวนเสื้อผ้าของเธอน่ะอยู่นี่
ในรูปภาพบนผนังเนี่ย
อืม
รูปนายเหรอคะ
เวลาฉันบอกอะไรเนี่ยตั้งใจฟังหน่อยได้ไหม
ค่ะ ขออภัยค่ะ
ตามมา เตียงอยู่ในนี้
อ๋อ แล้วนายล่ะคะ
อ๋อฉันนอนโซฟาก็ได้ เธอนอนเตียงไปเถอะ
พี่เชมิน ฉัน
ดับไฟนะ
อ๋อ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ทำอะไร
ฉันเหรอ ทำความสะอาดเนี่ย
ใครให้เธอแตะต้องของของฉันกันน่ะ
ชายอึนเฮใช่ไหม
ค่ะ
เพิ่งเคยมาตรวจคู่สมรสปลอมไม่ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานค่ะ
รู้ไหมคนพวกนี้มีอะไรที่เหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
ไหนเอาใครเป็นตัวอย่าง เห็นผู้ชายคนนั้นไหมที่นั่งอยู่กับเด็กสาวคนนั้นนั่นน่ะฮะ
ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
ท่าทางเขามีพิรุธนะคุณว่าไหมล่ะ นั่นเป็นคู่สมรสหลอกๆดูว่าเขาให้ดีๆสิ
อืมอืม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ อืม ขอบคุณนะครับ
อืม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 
อืม
อืม
อืมอืมอืม
อืมอืม เฮ้อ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 
อืม อืมอืม
อืมอืม
อืม
เออเออ
ป่ะ
อืม คุณนายยังเซ
อืมครับ
อีก2 ปีนะถึงจะได้สัญชาตินี่นะ
แล้วไงล่ะครับ
เออแน่นอน นั่นคือหลังจากที่พบกันแล้วว่านี่ไม่ใช่การแต่งงานหลอกๆอะนะ
อืม
อืม ไว้คอยดูว่าพวกนายจะไปได้สักกี่น้ำ
นายคะ เรื่องจะเรียบร้อยไหม
โอ้ ไอ้พวกนั้นเน่ะมันชอบทำกลางแบบนั้นแหละแต่ว่าพวกนั้นน่ะมันขี้เกียจน่าดูเลย คอยดูนะเขาไม่สืบอะไรหรอกอย่าห่วงเลย โอเค จะลงมือเลยมะ
คะ
แปลกใจอะไรกันเล่าก็เต้นรำไง
อ๋อ
เธอชอบเพลงประเภทไหนกันล่ะ เรามาเริ่มด้วยการซื้อรองเท้าให้เธอก่อนดีไหม ฮัลโหล
นายอยู่ไหนอะ
ฉันเพิ่งออกจากสำนักงานจดทะเบียนเนี่ย
เฮ้ยนี่รู้ไหมจางเคมินน่ะ
ฮะว่าไงนะ ทำทำไม
ขออภัยค่ะ
เธอทำทำไม
คือว่า พี่สาวฉันมีคู่หมั้นแล้ว แล้วเขาบอกว่าเกาหลีใต้เป็นที่ที่น่ากลัว เขาจะไม่แต่งด้วยถ้าเธอมา นายคะ ฉันเคยเต้นรำตอนที่ยังเด็กๆ ถ้าคุณสอนฉันจะต้องเต้นได้แน่ๆเลยล่ะค่ะได้โปรดสอนฉันเถอะนะคะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ยฮะ
นายคะจะขออภัย
นี่ ขอทำไมฮะ
นายคะจะขออภัยนายคะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยสิ
นายคะ
ให้ปล่อยยังไงเล่า
นายคะ
ปล่อยสิ
โอ้
นี่
นายคะ
เฮ้ย
ให้ปล่อยยังไงเล่า
หยุด
นายคะ
ฮะ
พาเธอไปซะ
ปล่อยสิ ทำอะไรก็ลงไปอ่ะฮะอะไร รู้ไหมฉันเสียเงินไปเท่าไหร่เนี่ยฮะ นายอยู่เฉยๆเถอะนะ
เออนะพาเธอไปซะเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย เผาไปเลยปะ
ครับ อันนี้ลุกขึ้น
เฮ้ย
ยกโทษให้ฉันเถอะ
เดินไป
นายคะ นายคะ
ยังเซ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ช่วยเก็บของของนางนี่เนี่ย แล้วไปให้ฉันด้วย โถ่เอ้ยให้ตายเถอะวะ เฮ้ยจะทำยังไงดีวะเนี่ย
โอ้โอ้ ฮัลโหล
เออ สวัสดีค่ะ ฉัน เชรินเองค่ะ
ใครนะ
จางเชริน
โอ้ มีอะไร
<laughs> นายคะจะได้งานแล้ว
โทรมาบอกฉันอย่างนั้นเหรอ งานอะไรอะ
ชื่อว่าร้านจูจูในการิบองดองค่ะ คุณต้องไม่เชื่อแน่เลย ฉันจะได้หาเต้นรำแถมได้เงิน2 ล้านวอนพร้อมกับที่พักด้วย
ฮะ
ยอดมากเลย
โอ้ เออ ก็ดีแล้วล่ะ
นายคะ ฉันอยู่สบายแล้ว ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ ผู้จัดการกับเมียของเขาเน่ะดูใจดีมากเลยเชียวล่ะ นายคะ ฉันจะหาเต้นรำให้เก่ง พอเต้นเก่งแล้วฉันจะแวะไปหานะคะ อ๋อฉันลืมของบางอย่างไว้ที่บ้านคุณด้วย มันอยู่ใต้หมอนในห้องนอนน่ะ ไว้ฉันจะแวะไปเอานะจะเก็บไว้ให้ด้วยนะคะ เอาล่ะจะต้องไปแล้วล่ะค่ะ ฉันจะเริ่มทำงานคืนนี้แล้วเน่ะ สวัสดีค่ะนาย พี่เชมินคะ ฉัน ประสบความสำเร็จแล้วจะกลับไป และเมื่อฉันทำได้แล้ว
โอ้ โถ่เอ้ยยายบื้อ โอ้ยเธอบอกว่าร้านไหนในการิบองดองนะ อืม อืมอืมอืม นี่ เธอชื่ออะไรนะ
เชรินค่ะ จางเชริน
อายุเท่าไหร่
22ค่ะ
ถ้าโกหกจะทิ้งไว้นี่แหละ
คือ ฉัน19
อายุแค่นี้ใจถึงมากเลยนะ
ฉันเกิดเดือนมีนาเพราะหน้าหนาวเนี้ยฉันก็จะ20แล้วจริงนะคะโอ๊ย
อืม
อุ้ย
โอ้ เลิกเล่นละครน้ำเน่าได้แล้ว